มาต่อกันครับ หลังจากที่เราจัดทำซีนในโปรแกรม SketchUp เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาส่งตัวไฟล์แบบของเราเนี่ยไปทำงานต่อที่โปรแกรม LayOut เพื่อไปทำแบบก่อสร้างนะหน้าตาแบบนี้นะจากบ้านหลังนี้นะฮะจากต้นแบบที่เราได้ลองทำดูจากบ้านก็คือบ้านหลังนี้นะก็จะมีรูปแปลนนะแปลนสามมิติ รูปด้าน รูปตัดนะวิธีการก็คือให้เราไปที่ไฟล์ หลังจากที่เราเซฟเรียบร้อยแล้วนะ ให้เราไปที่ไฟล์ แล้วก็ไป send to LayOut มันก็จะลิงก์ไปอีกโปรแกรมหนึ่ง ซึ่งก็คือโปรแกรม LayOut นั่นเองนะครับโปรแกรมมันจะถามให้เราเลือก template ก็คือเลือกกระดาษ เลือกกระดาษ ในที่เราจะใช้กระดาษ เอ สาม นะครับ ก็จะมีเป็นกระดาษเปล่าๆอย่างนี้นะ เอ สาม เปล่าๆ หรือจะแบบที่เป็น Title Block สำเร็จรูปที่ทางโปรแกรมก็ให้มาอยู่แล้วนะครับ หรือจะเป็น template ที่เราเคยทำเก็บไว้นะเดี๋ยวผมจะลองลองยกตัวอย่าง template ที่ผมเคยใช้นะเราก็เลือกคลิกเฮ้ย template ที่ผมได้ที่ผมทำไว้เนี่ยเป็นกระดาษ เอ สาม นะครับรูปแปลนก็คือเป็นรูปล่าสุดตรงนี้นะ ก็จะถูกลิงก์มาที่โปรแกรม LayOut นะครับ เราสามารถที่จะขยับได้นะตัวนี้วิธีการเลื่อนหรือว่าแพนมันก็คือคลิกไปที่รูปหนึ่งครั้งนะ มันก็จะเป็นรูปขอบสีฟ้าๆน้ำเงินเนี่ยนะ เอาเมาส์ไปเป็นรูปกากบาท เราก็คลิกค้างไว้แล้วก็ลาก เอาไปวางตามตำแหน่งที่เราต้องการนะลองคลิกขวาดูครับ จะมีคำว่า scale เราสามารถปรับมาตราส่วนนะหรือว่า scale ได้ เช่น ตอนนี้เนี่ย สเกลหรือว่ามาตราส่วนมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อเจ็ดสิบนะ ถ้าเราจะปรับเป็นหนึ่งต่อห้าสิบก็ไปเลือกตัวนี้คลิกนะมันก็จะเป็นหนึ่งต่อห้าสิบนะใหญ่ไปนะ ใหญ่ไป แล้วก็คลิกใหม่เอาใหม่หนึ่งต่อหนึ่งต่อร้อยอ่าปรากฏว่าหนึ่งต่อร้อยก็เล็กไป ยังไม่เหมาะสมนะเราอยากได้หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าแต่มันไม่มีให้เราเลือก ไม่มีให้เราเลือก เพราะฉะนั้นเราเราต้องไปทำหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าเองนะวิธีการก็คือไปที่ edit แล้วก็ preference นะแล้วไปเลือก scale เลือก scale ตรงนี้นะ ในนี้ก็คือ scale ที่เขาตั้งมาให้เรานะเดี๋ยวเราจะมาตั้งเองนะตรง paper ตรงนี้นะหนึ่งให้คงไว้ หน่วย เดี๋ยวเราเปลี่ยนหน่วยใหม่นะ ผมปกติจะใช้หน่วยเมตรนะในการเขียนเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นเมตร ตรงโมเดล นะให้เปลี่ยนเป็นเมตรเหมือนกันด้วย นะต้องสอดคล้องกันนะ หน่วยเนี่ย ส่วนตรงนี้ ให้เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบห้า หนึ่ง เมตร เท่ากับ เจ็ดสิบห้า เมตร ใน paper กับโมเดลนะครับ เรียบร้อยแล้วก็กด add custom scale ตอนนี้ก็จะมีหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า ให้เราใช้แล้วนี่ อ่ะคราวนี้มาดูว่ามันมีอะไรอีกที่มันไม่มีในโปรแกรม หนึ่งต่อยี่สิบ มี หนึ่งต่อยี่สิบห้า ไม่มี เพราะฉะนั้นก็ใส่ หนึ่งต่อยี่สิบห้า ไปด้วย add มาดูนะหนึ่งต่อยี่สิบห้า ก็มาแล้ว มีอะไรอีก หนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอาตามไม้บรรทัดสเกลเลยนะ นะที่เราเรียนกันแล้วนะ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาละ อยากได้สเกลอะไรก็พิมพ์ใส่เข้าไปอ่ะโอเค เสร็จแล้วถ้าต้องการก็ close ปิดไปนะครับ อ่ะคราวนี้มาดู ชิ้นงานเราปรับใหม่ ปรับสเกลใหม่คลิกขวา ไปที่สเกล แล้วก็ไปเลือก หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า อ่าโอเคแล้ว คราวนี้ก็เหมาะสมกับ กับหน้ากระดาษแล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็จะ ใช้งานเบื้องต้นนะ อ่ะอันนี้พอจัดรูปอะไรได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำใส่เส้นบอกระยะหรือว่า dimension ได้ด้านบนนี้นะ คลิกที่ dimension แล้วก็ไป หาจุดกึ่งกลางอ่ะอันนี้เราจะ หาจุดกึ่งกลางที่ กึ่งกลางเสาแต่มันไม่ มันไม่ snap ให้ อ่ะลองมาดูตรงนี้อ่ะตรงนี้มี snap ได้ ก็คลิกที่ตรงนี้ แล้วก็ไปดูฝั่งนี้อ่ะเจอแล้วนะครับ คลิก แล้วก็ดึงลากออกไป อยากวางไว้ตรงไหนก็คลิกเลย นะ ฝั่งนี้ นะผม ต้องการให้มันมาวัดจากถึงจุดนี้ double click เลยนะครับ double click ได้เลย คลิกคลิก มันวัดให้ต่อเนื่อง ตรงนี้เหมือนกัน คลิกคลิก ตรงนี้ก็ คลิกคลิก อ่า แต่วัดจากเสาถึงเสานะ อ่ะ คราวนี้ เรามาปรับแต่งตัว dimension dimension เนี่ย ไปที่ shape style shape style ตัวหัวลูกศรเราสามารถเปลี่ยนได้ อันนี้เราวัดจากศูนย์กลางเสาถึงศูนย์กลางเสา ก็ให้ เปลี่ยนจากหัวลูกศรแหลมๆตัวนี้เป็นกลมๆนะ เป็นกลมๆนะมันก็จะเปลี่ยนให้เรา ส่วน หน่วย ถ้าคิดว่าไม่อยากได้มันยาวเกะกะนะ สี่จุดศูนย์ศูนย์ m เนี่ย ศูนย์เมตรเนี่ยไม่อยากได้ ให้เราไปที่ เลื่อนดูนะ Dimension Style ตรงนี้ครับ เอา Unit ออก Display Unit อ่า ตอนนี้ก็จะไม่มีหน่วยตามหลังมาแล้ว นะคราวนี้อันที่เหลือ เราใช้ สไตล์หลอดดูดตัวนี้นะคลิก หรือว่าคลิกต้นต้นแบบ นะมันจะเป็นถังสีเราก็เอาไปคลิกเทใส่ อ่า นี่นะ อ่ะอันนี้ นี่นะฮะเบื้องต้นนะเบื้องต้นคร่าวๆ อ่าคราวนี้ นอกจากที่เราจะนำเข้า โดยตรงจาก SketchUp Send to Layout เราสามารถ เปิด นะสามารถเปิดจากใน Layout ได้เลยนะนำเข้าจากใน Layout ได้เลยนะเช่น ผมไปที่เพจมานะเพจ ผมจะสร้างเพจเปล่าๆขึ้นมาหนึ่งหนึ่งเพจ คลิกที่ add new page มันจะเป็นเพจเปล่า นะตัว title block ของผมเนี่ย มันตามมาด้วยนะเพราะว่าผมตั้งค่าไว้ นะแล้ว title block เดี๋ยวจะ ไปทำใน คลิปหน้านะครับ วิธีการทำมันนะตั้งค่าแล้วก็วิธีทำในนี้ เป็นกระดาษเปล่านะยังไม่มีเราก็ไปสามารถ insert งานเข้ามาได้ ไปที่ไฟล์ นะครับ แล้วก็ไปที่ insert นะครับ แล้วก็ไปเลือกงานของเรา ว่างานเราอยู่ไหน อ่าเจอแล้วนี่นะ คลิก อ่ะมาแล้วเห็นไหม มาแล้ว เราสามารถที่จะนำเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เพจหนึ่งอันนี้เพจสองอ่ะคราวนี้เพจสองเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เป็นคลิกขวาเป็นเป็นรูปอื่นบ้างเปลี่ยนซีนอื่น ไปที่ซีน ไปที่ซีน คราวนี้ อ่า ผมต้องการทำอ่าต้องการเปลี่ยนเป็นซีน หนึ่ง ก็คือ รูปด้าน รูปด้านหน้า คลิกขวาปรับสเกลซะหน่อย อันนี้หนึ่งต่อร้อยมาเปลี่ยนเป็นหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า อ่าโอเค นะ สวยงามแล้วอ่ะคราวนี้ไอ้เส้นพวกนี้มันมองไม่เห็นเห็นไหมมันมีลาย ให้เราปรับ เราสามารถปรับได้ Render Mode วิธีการแสดงผลของมันนะถ้าเป็น Raster เนี่ยที่โปรแกรมมันเลือกให้เราตอนแรกนะครับมันอ่าคอมพิวเตอร์เราจะทำงานไม่หนัก โปรแกรมมันจะทำงานไม่หนักนะทำงานได้ไว แต่บางครั้งภาพอาจจะเนี่ยมันจะบางทีมันจะไม่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะเราก็เปลี่ยน render mode นะเปลี่ยนเป็น vector อ่ะอันนี้ก็เห็นแล้ว เห็นลวดลายแล้วอ่ะคราวนี้กลับไปที่รูปแปลนเรา ตอนเราทำ SketchUp เราสร้าง scene มาเนี่ย ในรูปแปลนเนี่ยนะรูปแปลนเนี่ย ถ้าเราทำ dimension เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวสมมุติว่าผมทำ dimension ไว้คร่าวๆนะคร่าวๆอ่ะสมมติว่าเสร็จแล้วคร่าวๆอ่ะสมมติว่าทำ dimension ปรับแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะอ่าแปลนพื้นนะฮะเดี๋ยวเราจะทำอ่ารูปแปลนฐานรากคานคอดินนะครับ ผมคลิกอยู่ที่ตัวแปลนพื้นนะครับ ให้เลือกตรงกลางเนี่ยตรงกลางที่มีแผ่นกระดาษสองแผ่นซ้อนกันอยู่ แล้วก็มีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ มันจะเป็น duplicate ก็คือการทำสำเนาซ้อนขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะไม่คลิกปุ๊บนะเพจสามจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งเพจสามเนี่ยกับเพจหนึ่งเนี่ยหน้าตาจะเหมือนกัน พูดง่ายๆว่ามันทำสำเนาขึ้นมานั่นเอง แล้วเราก็คลิกที่ตรงนี้เปลี่ยน scene ใหม่ scene ฐานราก เห็นไหมนี่คือประโยชน์ตรงที่ตอนที่เราทำใน SketchUp ตอนทำ scene นะ เราไม่ขยับรูปมัน เพราะฉะนั้นพอรูปมันไม่ขยับเนี่ยตำแหน่งเสามันตรง เรามาจัดการใน layout เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ พอจัดการใน layout ง่ายขึ้นเนี่ย มันก็ไม่ต้องมานั่งทำ dimension ใหม่ ถ้าเราทำ dimension ได้ดีเรียบร้อยแล้วสวยงามแล้วเนี่ย มันก็ copy มาได้เลยนะ ในรูปแปลนเนี่ยเราก็สามารถใช้ dimension เหมือนเหมือนกันได้หมดนะยกตัวอย่างอันนี้เป็นฐานรากนะ ผมก็ copy มาอีกอันหนึ่งคลิกมา คลิกขวา scene โครงหลังคาอ่ะแหวนโครงหลังคา มันก็มาแหละ มันก็ทำให้เราเราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับทำงานได้เร็วขึ้นอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันตอนต่อไปในคลิปหน้านะครับ